ลูกค้าอยากได้เครื่องถอดยางเรเดียนเห็นรีวิวใน YouTube และ TikTok อยากได้มาลองใช้กับร้านตัวเองบ้าง ทางเราไม่รอช้า จะส่งให้ถึงหน้าร้านและให้พี่แกลองใช้เครื่องแบบสดๆกันไปเลย พี่แกก็ขอถอดยางจากลูกค้า พี่แกลองใช้งานตัวเครื่องถอดยางของจริงไปเลย ว่าจะเหมือนที่รีวิวจริงไหม ประหยัดแรงจริงหรือเปล่า ลูกค้าท่านใดที่อยากเห็นวิธีใช้งาน ดูพร้อมๆกันไปเลย เนื่องจากยางที่ลูกค้าขับมานาน ยางก็จะมีติดกับขอบกระทะ ตัวเครื่องมีตัวกดหน้ายางเพื่อให้ขอบยางหลุดออกจากขอบกระทะด้วย ขั้นตอนการถอดยางเพื่อไม่ให้ขอบยางเสียหาย สามารถใช้เป็นไขปลาวาฬหรือน้ำเปล่าผสมกับแฟบก็ได้ ก่อนจะทำการถอดหรือใส่อย่าลืมล็อกขอบกระทะนะครับ พี่แกจะทำการถอดยางเก่าและเปลี่ยนยางใหม่ให้ลูกค้า พี่แกก็ต้องใส่ชุดหัวถอดยางก่อน หลังจากใส่หัวถอดก็ทำการเสียบไม้พายแล้วก็งัดมาตรงชุดหัวถอด แล้วก็สามารถกดปุ่มรีโมทคอนโทรลเพื่อให้หมุนถอดขอบยาง หลังจากทำการถอดยางเก่าเสร็จ เราก็นำยางวงใหม่นำมาใส่ในกระทะล้อได้เลย อือหือพี่แกทาไขปลาวาฬได้ชำนาญมาก หลังจากทาไขปลาวาฬก็นำชุดหัวใส่มาใส่ยางใหม่ เป็นการที่เรียบร้อยในการเปลี่ยนยาง พี่แกขอยกมือให้สำหรับตัวเครื่องถอดยางเรเดียน
ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถาม โทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง หก หก สอง ห้า ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ ห้า หรือ แอดไลน์ B M P ขีด คิว ที